ไม่ทันไม่ทัน
นี่เขาออกแนวซาดิสนะ
ครับ
เถื่อนจริงอ้าวโอเคงั้นโจ๊กเมื่อกี้บอกว่ามีอะไรอยากจะบอกใช่ไหมไม่ได้พูดไปแล้วแล้วมีอะไรยังอยากจะแบบเผยความในใจกับตุ้ยอีกป่ะคะ
ไม่น่าจะมีนะเขาคงบอกไปแล้วอ่ะ
ชัดเจนว่าหล่อ
โอ้
แล้วก็ชอบลุคแบบนี้
เยี่ยมมากโอเคขอบคุณคุณโจ๊กแล้วกันนะครับ
ครับ
ติดตามผลงานของคุณตุ้ยด้วยนะฮะเอาอีกหนึ่งสายครับชื่อโอ้โหฟรอง
สวัสดีครับฟรอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไอ้ตุ้ยตุ้ยเป็นผู้ชายที่ดึงดูดผู้ชายนะเนี่ย
นี่นานๆนานๆออกรายการสดที่มีผู้ชายโทรมาอย่างเดียวโอเคมากเลยครับสวัสดีครับคุณฟ้องครับ
ครับ
ฟรองโทรมาจากไหนบ้าน
ล็อกเอ้ยบ้านครับ
อะไรนะครับ
บ้านครับ
บ้านนะ
โอเค
ใครโทรมาแล้วพูดอย่างนี้อีกนะฮะ
ใจเย็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เอาฟรองมีอะไรอยากจะคุยกับพี่ตุ้ยคะ
อยากจะถามพี่ตุ้ยครับ
ว่า
ระหว่าง เพลงกับละครพี่ตุ้ยชอบอะไรมากกว่ากันครับ
อ๋อคือจริงๆ ถ้าเกิดเป็นทั้งสองอย่างอนาคตก็จะก้าวไกลขึ้นกว่าเดิมนะฮะแต่ถ้าเกิดแบบว่าทำโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายมันออกมาจากความรู้สึกนะฮะก็คือร้องเพลงนะมันเป็นอะไรที่มันติดมาตั้งแต่
เพราะทำมาตั้งนานแล้ว
ใช่ใช่ตั้งแต่ก่อนจะเข้าวงการ เป็นอะไรที่จับไมค์ขึ้นเวทีแล้วเห็นทุกคนมีความสุขกับการที่เราร้องเพลงฟังเราร้องเพลงแล้วก็ happy ไปด้วย
นี่ อันนั้นมันก็เป็นแบบว่าแน่นอนเป็นตัวที่จุดประกาย
อ่า
แต่ว่าอย่างอื่นมันมาเนี่ยมันก็กลายเป็นสิ่งที่รักขึ้นมา
ใช่
ไปโดยปริยาย
ครับผมใช่ครับผมก็ถือเป็นการได้ชิมลางในงานด้านต่างๆ ถ้าเราทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างก็เป็นการวัดความสามารถตัวเอง
ใช่โอเคเอาแล้วฟรองล่ะคะอยากจะเห็นตุ้ยในบทบาทไหนครับ
ละครครับ
อยากเห็นละครอีกโอเคอยากให้เป็นพระเอกแนวไหนดี
อืมอืมอืม
ตัวร้ายครับ
เอ๊ะ
มาแล้วมาแล้ว
เป็นไง
อยากให้เป็นตัวร้าย
แต่พูดถึงผมเล่นไปแค่สองเรื่องเองนะตัวร้ายอ่ะตัวร้ายนะฮะ
แต่พระเอกตัวร้ายเดี๋ยวนี้ก็มีนะ
มันนะมันนะมันเป็นการบทบาท
มัน ใช่
เพราะมันทำอะไรในเรื่องความจริงไม่ได้
ฉากพวกนั้นต้องมีเกิดขึ้น
ต้องมีฮะต้องมี
รู้ละรู้ละรู้ละ
นี่จะทำนะ
โอเคเอาฟรองมีอะไรอยากจะอวยพรพี่ตุ้ยหรืออะไรไหมคะ
ครับ
ครับ
แค่นี้แหละครับ
โอเคโชคดีฟอง นายแน่มากขอบคุณนะครับฟอง
บ๊ายบาย
ครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะให้ฟองงงมากเลย ตอนแรกก็แมนแมนๆอยู่
เออยังไง
แล้วแบบไกลๆเรื่องจบเลยน่ารัก คล้ายๆอย่างนั้นน่ะ
อ้าวโอเคก็เป็นว่าใครก็ตามนะคะแฟนคลับของตุ้ยนะคะอยากจะโทรเข้ามาพูดคุยก็อย่าลืมโทรมาได้ 7125502 ค่ะ
ครับผมเอาล่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามาพูดถึงนี่ดีกว่า
ฮะ
ซิงเกิล
ใช่
โอเค
ซิงเกิลใหม่ครับ
อ่าฮะ
ครับผม
ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เป็นหน้าละครผมถ่ายละครก็หายไป5-6 เดือน
อืม
มันเหมือนเป็นการได้ไปเก็บประสบการณ์ด้วยนะฮะแล้วก็โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่แต่งเนื้อแต่งทำนองไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่
ครับ ครับ
อืม
ผมก็จะใช้วิธีการบอกประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตอยู่เรื่อยๆ
อ่า
อ่าฮะ
นะฮะซึ่งก็พอเวลามันผ่านไปมากขึ้นมันก็เริ่มใช้เอาออกมาใช้มากจนหมด
อืม
อ่าฮะ
จนเราต้องไปดำเนินชีวิตแล้วเจอปุ๊บเราถึงเอามา
อ่าฮะ
เหมือนผมเลยจริงเวลาแบบผมทำงานเยอะๆแล้วมันไม่มีเรื่องจะเล่าเนี่ยผมก็ลางานไปเลย
ทำไมฮะ อ่า
ไปใช้ชีวิต
เดือนหนึ่งไปใช้ชีวิต
<laughs> เนี่ยลมโดดงานนะพี่ยังไงเนี่ยนะมันโดดงานแล้วไม่ใช่หาประสบการณ์แล้ว
มันเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำโอเค
ครับ นะฮะแล้วผมก็
โอเคค่ะ
จะเอาเรื่องราวมาบอกเหล่าบรรดาทีมงานนะฮะเหล่าโปรดิวเซอร์คนแต่งเพลงนี่นั่นก็เลยได้ออกมา
อ่าฮะ
point หนึ่งคือ
ครับ
ธรรมดามนุษย์โลกตั้งแต่เดิมเนี่ยทุกวันนี้ที่เขาดำเนินชีวิตกันอยู่
อืม
มันจะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นอยู่เรื่อย
อ่าฮะ
ครับผม
ๆส่วนใหญ่มักจะโมโหกันมากกว่าการคุยกันดีๆ
อืม
นะฮะซึ่งก็เลยให้พี่เขาหยิบยกคำดีๆมาสักคำหนึ่งก็เลยหลับกลับไปหลับสักคืน
อ่าฮะก็คือ
เหมือน
ความหมาย
ใจเย็นๆกันหน่อยไหมแล้วมาคุยกันเผื่ออะไรอะไรที่มันแย่อยู่มันจะดีขึ้น
อ่าฮะ
นี่เชื่อแล้วว่าสนิทกับพี่หนุ่ม
ทำไมคะ
อยากให้พี่หนุ่มนอนบ้างพักผ่อนบ้าง
ทำไม
<laughs> พี่หนุ่มมันเหนื่อยพี่หนุ่มทำงานเหนื่อย
ทำงานเยอะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
โอเคต่อต่อ
นอนแล้วนอนนอนนอนแล้ว
ก็คือ เดี๋ยวนะกลับมาที่เรื่องของเพลงแป๊บหนึ่งนะก็คือ
ครับผม
ฮะ
บอกว่าถ้าเกิดคนเราทะเลาะกันก็คือกลับไปคิดซะก่อนดีกว่าให้มันเย็นลงอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่
อืม
ใช่ครับก็เหมือนกับเป็นการดึงอารมณ์ตัวเองลงมาก่อนเพราะเวลามันพีคมากๆเนี่ยทุกอย่างก็ยิ่งแย่ลง
ใช่ไหมคะ อืม
จริง
ยิ่งแรง
ไปใช้ชีวิตนานไหมคะกว่าจะได้เรื่องนี้
คือจริงๆมันก็เจอจากการทำงานของเราแหละแล้วเราก็เจอคนรอบๆข้างเราหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเราก็เป็นนะฮะ
อ่าฮะ
อืม
เวลาเรามีเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งถ้าเราไม่ตั้งสติแล้วหยุดก่อนทุกอย่างมันพังหมดเลย
อืม
ใช่
อ่าฮะ
นะฮะทุกอย่างมันพัง
ปกติเรื่องอะไรทำให้ตุ้ยหงุดหงิดคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องงานที่แบบบางทีเราทำไม่ได้อย่างใจตัวเราเองแล้วเราก็จะหงุดหงิดกับตัวเราเองแล้วทุกอย่างวันนั้นมันก็จะเฟลลงไปหมดเลย
อ่าฮะ อืม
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 นะฮะ
แล้วผมจะเป็นเรื่องคน
ทำไมฮะ
คนรอบๆ
ทำไมฮะ
ทำให้ปวดหัว
ถ้าคนรอบๆมันก็จะทั่ว
ไม่ใช่
จะเล่นทำไม
อ่า
เออ
ถ้าเป็นไงเขาบอกซิงเกิลนี้ก็คือบอกว่าก็คือตุ้ยก็รู้สึกโดนใจมากว่าเป็นเรื่องราวของเราเองด้วย
ใช่ ก็ด้วยครับแล้วก็พอได้หยิบยกเนื้อเรื่องมาสักเรื่องหนึ่ง